สวัสดีครับ ชาวเสน่ห์รถบ้าน snsupereco วันนี้เรา เปลี่ยนเวลาไม่ใช่เปลี่ยนเวลาเปลี่ยนวัน ต่อจากนี้ไปเราจะไลฟ์กันวันอังคาร วันพฤหัส แล้วก็วันอาทิตย์ นะครับ ก็เราจะเจอกันตามเวลาเดิมคือเวลาประมาณเนี้ย 11:45 11:50 โดยประมาณนะครับ ก็เพื่อให้เกิด การ คุ้นเคยเวลากันเนาะเราอยู่ในส่วนของการไลฟ์สดของเสน่ห์รถบ้าน snsupereco อันนี้เป็นสาขา 2 ตั้งอยู่บนถนนซ่อมสร้างรังสิตปทุมธานีนะครับ ช่องทางการติดต่อของเราก็จะมีหน้าเพจอยู่ตรงนี้เบอร์โทรเราอยู่ตรงนี้ 064-787-9888 นะครับฝากด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ ให้เราด้วยนะครับ วันนี้เรามาในโปรของ a t i v ช่วยผ่อนถึงปีหน้า ช่วยผ่อนครึ่งๆเลย ค่างวดเท่าไหร่จ่ายเราครึ่งหนึ่งเราช่วยครึ่งหนึ่ง จนถึงสิ้นปีนะครับดาวไม่ดาวไม่สนใจแล้วแต่ลูกค้าลูกค้าจะดาวก็ได้ไม่ดาวก็ได้ตามแคมเปญที่ลูกค้าอยากได้แต่เราช่วยผ่อนแน่ๆ สำหรับแคมเปญวันนี้คือ a t i v เครื่อง 1,200 นะครับ ค่างวดจะอยู่ประมาณสัก 4,000 ต่อเดือน ไปจนถึงสิ้นปี เก็บเงินอีก 4,000 อีก 3,000 เอาไว้ไปกินไปใช้ไปเที่ยวไปอะไรยังไงต่างๆเนาะว่ากันไปตามแคมเปญเดือนนี้เราเอากันสบายๆเราอยากให้ลูกค้าได้ใช้รถกัน นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพจเราด้วย ยืนยันเหมือนเดิมวันนี้ก็คือเสน่ห์รถบ้านมีรถ100 กว่าคัน ทำแคมเปญ แต่วันนี้เรายก a t i v รถยอดนิยมเครื่อง 1,200 นะครับเป็นซีดาน 1,200 รถยอดนิยมโตโยต้านำมาให้ลูกค้าได้ใช้แคมเปญนี้กัน นะครับฝากด้วยค่างวดคนละครึ่ง นะครับกดไลค์กดแชร์ให้เรามาดูรถที่เราได้ ว่ากันเรื่องไฟแนนซ์ก่อนคุยคร่าวๆก่อนไฟแนนซ์ ลูกค้ามีเครดิตไม่มีเครดิต แล้วแต่ลูกค้าเข้ามาหาเราเลยติดต่อมาที่เราได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่าง inbox มาตามหน้าเพจเรา ทิ้งเบอร์ไว้เดี๋ยวแอดมินตอบกลับ นะครับสำหรับแคมเปญที่เราควรจะได้ในเดือนนี้ รีบมาจองสิทธิ์กันก่อนเดี๋ยวนี้ทุกอย่างต้องจองสิทธิ์เอากันง่ายๆจะด้วยแคมเปญอะไรก็แล้วแต่จะด้วยของภาคไหนภาคไหนไม่รู้ของเราภาคเอกชนก็ต้องจองสิทธิ์เหมือนกันจองสิทธิ์ของรถคันนี้เพื่อจะใช้สิทธิ์ ช่วยผ่อนถึงสิ้นปีนะครับเสน่ห์รถบ้านทำจริง ให้ลูกค้าจริงๆตอนนี้ลูกค้าได้ใช้สิทธิ์นี้แล้วออกรถกันไปทุกวันตอนนี้ใช้สิทธิ์แคมเปญคนละครึ่ง นะครับได้ใช้สิทธิ์แน่ๆนะครับฝากด้วยแล้วก็ในส่วนของตัวการรับประกัน1 ปีหรือ10,000 กิโลแล้วแต่ระยะใดถึงก่อนทุกคันที่ออกรถจากเราเรารับประกันแบบนี้ทุกคัน เนาะเอาฝาก อยู่ถนนที่วั รถเบ็ดเสร็จ2สาขา100กว่าคัน เข้ามาเลือกดูเข้ามาเลือกแคมเปญเข้ามาเลือกรถเข้ามาเลือกไฟแนนซ์เข้ามาเลือกสิทธิพิเศษที่ควรจะได้จากเรา เนาะโอเค ก็วันนี้เรามาในการสบายๆ สำหรับคนที่อยากจะได้รถสักคัน inbox เข้ามาที่แอดมินเรา เนาะว่าอยากได้รถรุ่นนี้คันนี้แคมเปญแบบนี้ค่างวดจะอยู่เท่าไหร่ หาร2ทันทีเอาไปครึ่งหนึ่งเราครึ่งหนึ่งช่วยกันถึงสิ้นปี ถ้ายังไงก็แล้วแต่ขอให้เข้ามาคุยทักเข้ามาเหอะเดี๋ยวเราอธิบายให้ได้ว่ามันต้องใช้แคมเปญอะไรยังไงบ้าง โอเคเราพาดูรถกันเลยดีกว่าอ่ะเรามีรถหลากหลายรุ่นมากวันนี้เรายกรถ ATIV มาให้ลูกค้าได้เลือกช็อป ได้เลือกซื้อนะครับเอาตัวนี้ก่อนอ่ะตัวนี้ตัว E ตัวนี้ปี 2018 ค่างวดจะเหลืองวดละประมาณ 3,000 ปลายๆจนถึงสิ้นปี ตามแคมเปญที่เราได้กล่าวไปเบื้องต้น ที่คันที่1อ่ะคันที่2ยกเกรดรุ่นขึ้นมาเป็นตัว G G ก็จะท็อปตัวนี้เป็นปุ่มสตาร์ทนะครับค่างวดก็จะอยู่ 4,000 นิดๆจนถึงสิ้นปีนี่คือตัว G ตัวนี้ได้สีขาวได้ชุดสเกิร์ต ออปชั่นท็อป ปุ่มสตาร์ทไฟหน้าเป็นตัว โปรเจคเตอร์เห็นเลยโปรเจคเตอร์ นะอ่ะบ่งบอกว่าเป็นรุ่นท็อปตัวนี้ได้สเกิร์ต เนาะได้ความสวยงาม ช่วยผ่อนจนถึงสิ้นปีย้ำอ่ะย้ำแบบนี้แหละช่วยผ่อนถึงสิ้นปีถ้านะตอนนี้ออกรถปุ๊บค่างวดงวดที่1 2 3อยู่ประมาณ 4,000 แล้วก็หลังจากนั้นก็อยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาท ผ่อนยาวตามระยะที่ลูกค้าต้องการเนาะ72 งวดโอเคอ่ะให้ดูไปอีกอ่ะเรามีรถอะไรยังไงปุ๊บ ตัวความสวยงามด้านข้างชุดสเกิร์ตรอบคัน อ่ะไปอีกคันตัวนี้ก็ Yaris ATIV เหมือนกันตัวนี้ปี 2017 ตัว E ค่างวดเบ็ดเสร็จหารคนละครึ่งอยู่ 3,000 กว่าบาท จนถึงสิ้นปีก็ใช้แคมเปญนี้ได้ อ่ะ ลองดูว่าเฮ้ยเราอยากได้เครื่อง 1,200 เรามีทั้ง ATIV เรามี Yaris เรามี Swift เรามี Mazda 2โหเยอะแยะมากมายสำหรับรถที่เป็นรถอีโคคาร์และรถยนต์ขนาดเล็กและขนาดกลางให้เห็นเลย ในส่วนของลานเรา เราโชว์เลยว่าเฮ้ยรถพวกนี้เอาไปคนละครึ่ง คนละครึ่งสำหรับค่างวดที่มันควรจะเป็นและเราได้จ่ายแค่ครึ่งเดียวจนถึงสิ้นปีลองเข้ามาเลือกช็อปกันอ่ะไล่ไป Vios มี Attrage มี Mirage มีโอ้โหเยอะแยะมากมาย Yaris 5ประตู Swift อ่ะมีเด็ดๆอีกตัว เอาติด ตัว E ตัวนี้จะเหลือค่างวดอยู่ประมาณ 3,000 จนถึงสิ้นปี ยาตัว Altis ตัวเครื่องยนต์ VVTi เป็น Dual VVTi แล้วอันนี้ไม้เด็ดเหมือนกันไม้เด็ดสำหรับลูกค้าที่อยากได้รถแล้วผ่อนสบายๆอยากได้แคมเปญนี้เอาว่ามาทักเข้ามา inbox เข้ามาที่หน้าเพจเรา นะครับอ่ะลองดูมันมีเด็ดตอนนั้นอีกทีมาดูข้างหลังมี Vios ข้างหลัง สีขาวๆเห็นสวยๆไกลๆตัวนี้คนละครึ่งจัดไป เนาะอ่ะคนละครึ่งจัดไปสำหรับคันนี้ถ้าคนละครึ่งจริงๆจะเหลือผ่อนอยู่ประมาณ 2,000 ปลายๆอ่ะไม่ถึง 3,000 อ่ะเอาง่ายๆจนถึงสิ้นปี Vios นะครับ Vios ผ่อน 2,000 กว่าบาทจนถึงสิ้นปีสำหรับคันนี้อ่ะไฮไลท์เดี๋ยวเราจะปิดกันที่คันนี้แหละเราอยากให้เห็นว่าสิ่งที่เราพาลูกค้ามาดูเนี่ยลานเรากว้างๆรถเยอะๆสิ่งที่มันควรจะเป็นก็คือลูกค้าได้สิทธิ์ผ่อนคนละครึ่ง จากเราและก็ลูกค้ารวมกันเป็นค่างวดหนึ่งงวด จะด้วยแคมเปญอะไรก็แล้วแต่ที่ทุกคนอยากจะนำเสนอลูกค้าของเราทำให้จริงๆมีการจัดผ่านไฟแนนซ์เรียบร้อยแล้วลูกค้ารับแคมเปญนี้ไปแล้ว นะครับหลังจากนั้นลูกค้าก็ไปผ่อนค่างวด แค่ครึ่งเดียวของค่างวดที่ลูกค้าต้องผ่อนจนถึงสิ้นปีนะครับฝากไว้ด้วยสำหรับแคมเปญที่เรามีอยู่ณปัจจุบันนี้สำหรับรถทุกคันที่มันมีหรือรายละเอียดต่างๆที่มันควรจะเกิดขึ้นกับหน้าเต็นท์เรา inbox เข้ามาสอบถามกับแอดมินเราได้นะครับจากที่อยู่ด้านล่างเนี้ย แอดมินตรงนี้เบอร์โทรอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วแต่จะสะดวกช่องทางไหนนะครับย้ำแบบนี้เราเปลี่ยนเวลาเราเปลี่ยนวันไลฟ์มาเป็นอังคารพฤหัสอาทิตย์เนาะ3 เพื่อให้ลูกค้าได้รู้สึกว่าเฮ้ยมีอะไรหมุนเวียนบ้างแต่สำหรับหน้าเพจเราบอกว่าเรามีข้อมูลมีความ เคลื่อนไหวของเพจเช้ามาตื่นมามาดูที่ว่าเพจเสน่ห์รถบ้านมีอะไรมั่งมีข้อมูลอะไรที่เราอยากจะได้รับจากเสน่ห์รถบ้านก็เข้าไปดู มีทั้งเรื่องของเทคนิคการใช้รถลักษณะอะไรต่างๆของอะไรต่างๆก็จะอยู่ที่ว่าเราจะใส่อะไรเข้าไปให้ลูกค้า ได้เอาความรู้นี้ไปใช้ สำหรับการใช้งานของรถที่เราจะซื้อและเฮ้ยเรามีข้อมูลเบื้องต้นก่อนดูแลรถยังไงวันนี้ฝนตกต้องทำยังไงรถน้ำท่วมต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยว่าไปตามนั้น ฝากไว้ด้วยสำหรับการนำเสนอรถดีๆสักหนึ่งคันที่ลูกค้าอยากจะได้ ลองแวะเข้ามาหาเรานะครับเสน่ห์รถบ้านสาขา2กับสาขา1แล้วก็ตามหน้าเพจตามเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับฝากไว้ด้วย สำหรับแคมเปญดีๆจากนี้เป็นต้นไปก็จะดีไปเรื่อยๆเอากันง่ายๆช่วยผ่อนกันยาวๆเอาว่ากันไป ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพจเราด้วยนะครับฝากด้วยแล้วก็อยากจะถามอะไร inbox เข้ามาทิ้งไว้ที่แอดมินเราเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเราก็จะไปตอบแล้วตอนนี้แอดมินหรือพนักงานขายก็เนี่ย นำเสนอลูกค้าทางไลฟ์สดอยู่นะครับโอเคงั้นก็ฝากไว้ด้วยสำหรับการไลฟ์สดในวันนี้เนาะ ก็ฝากไว้ก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีวันพฤหัสนะครับในเวลาประมาณนี้แหละ 11 โมงปลายๆจนถึงเที่ยงโดยประมาณ ฝาก กดติดตามเราไว้พอเราไลฟ์สดปึ้งมันก็จะขึ้นเลยแล้วก็จะได้ดูว่าเราทำอะไรให้ลูกค้าบ้างในช่วงแต่ละวันของการไลฟ์สด โอเควันนี้ไม่รบกวนเวลาสำหรับลูกค้าและฝากไว้ด้วยนะครับเสน่ห์รถบ้านสาขา2และสาขา1แล้วก็ที่อยู่ของเราด้านล่างตรงนี้นะครับจะเป็นหน้าเพจหรือเบอร์โทร ก็แล้วแต่ลูกค้าสะดวกโอเคงั้นก็วันนี้เราน่าจะจบการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ